เอาไอ้ส่วนไหนที่ตายแล้วหลุดออกมันก็จะหลุดไปแต่ส่วนไหนที่ยังยังเป็นเซลล์ดีอยู่มันก็ยังคงอยู่ฝรั่งก็จะทำกันแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
แต่คนไทยไม่ได้
อืม
ต้องตัดจนโอ้โหหนังเนี่ยมือหนังข้างๆซอกเล็บเนี่ยเหมือนแดงๆเหมือนเนื้อสุกๆอ่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะคุณแม่โอ้
เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะเคยเห็นอยู่แล้วบางทีมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาด้วยนะคะคุณแม่คนเป็นเล็บขบใช่ไหมคะ
ก็มันมันอยู่ที่ความสกปรกด้วยไง
มีกลิ่น บางคนนี่เก็บเอาไว้จนเป็นหนองเลยอ่ะคุณแม่หนูเคยเห็น
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เก็บค่ะเขาเขา
<laughs> เขาไม่ดูแลตัวเอง
เขาเขาไม่รู้จะตัดยังไงไงมัน้มันเราต้องรักษาที่ต้นเหตุเลย
โอ ค่ะ
การรักษาที่ต้นเหตุก็คือหนึ่งการกินอาหารที่เป็นพืชผักใบเขียว
อืม อืม
นะคะแล้วก็การกินผลไม้ด้วยแล้วก็กินข้าวกินแป้งพวกนี้มันจะมีผลกับเล็บกับฟันแล้วก็กับเส้นผมด้วย
ค่ะ อืม อืม โอ้โหเคล็ดลับใหม่เลยนะคะดูแลเล็บ
อ่าถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณแม่
แล้วก็วิธีการ
<laughs> คุณแม่พูดถูกต้องทุกอย่าง
วิธีวิธีการทาสีเล็บ
ค่ะ อ่า
วิธีการทาสีเล็บนะคะพี่บอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
อ่า ให้เลือกสีให้เหมาะกับวัยเรา
ค่ะ
เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
อืมอย่างแอมนี่ต้องสีประมาณไหนคะคุณแม่
ก็เราต้องดูว่าหนูทำงานอะไรแล้วก็หนูทำงานอะไรอยู่
สีออกแบบ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดสูหนูทำงานรายการที่มันจะต้องเปรี้ยวจะต้องเซ็กซี่เนี่ยหนูมาทาใสๆบางๆมันก็มันอาจจะไม่เข้ากันหนูอาจจะเป็นสีชมพูเข้มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
ตัดเล็บแบบตรง
อ๋อ
อ้าว เอส เอ็ม เอส ดีกว่า
อ่าค่ะ เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะได้ที่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะอยากให้ เอส เอ็ม เอส กันมาเยอะๆนะคะเพราะวันนี้คุณแม่ของแอมจะแจกนี่ไปเลยนะคะกาแฟค่ะที่ทำให้คุณแม่เนี่ยผอมเปรี้ยวสวยอย่างนี้นะคะหรือโฟนอินกันเข้ามาค่ะที่ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปด ขอให้โทรทั้งสองเบอร์เลยนะคะเพราะบางทีสายอาจจะพันสายไม่ว่างเพราะว่าโทรกันมาปรึกษาคุณแม่เยอะมากนะคะพยายามโทรกันทั้งสองเบอร์เลยนะคะ
อืม อ่าโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะรอรับสายอยู่นะคะแต่แต่ระหว่างรอรับสายนะคะคือเมื่อกี้เนี้ยที่พี่ติหนูเนี่ยเพราะว่าพี่เห็นหนู
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เล็บพังมากมันเกิดจากอะไรอะลูก
<laughs> ใช่ค่ะก็เพราะว่าหนูไปต่อเล็บค่ะคุณแม่แล้วทีนี้พอเล็บมันหลุดแล้วมันทำให้เล็บเราเนี่ยแบบเยินไปเลยค่ะเป็นรอยกาวเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากสวยค่ะไปต่อเล็บไปบางทีเขาถูฝนจนเล็บหนูเนี่ยบางไปเลยค่ะคุณแม่
ต่อเล็บ อืม คือคือเพื่อนนะนะบอกเลยนะคะว่าเป็นเจ้าของร้านต่อเล็บหลายร้านที่ได้มาตรฐานเลยนะใครอยากจะทำคือคือบางทีเนี่ยอยากจะเล็บสวยบางทีไม่ต้องต่อนะ
ค่ะ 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 โอ้ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ต้องต่อไปเพ้นได้
โอ
ไปเพ้นเนี่ยบางคนบางทีเขาจะตะไบตัดให้สวยๆแล้วก็เพ้นสีลงไป
้ อ
อ่าเป็นรูปนู้นรูปนี้
ืม
ร้านเพ้นเล็บเนี่ยที่พี่อ้วนถูกใจถูกใจเนี่ยมีอยู่ละมีอยู่สี่ร้าน
ค่ะ ที่ไหนบ้างคะค่ะ
ในประเทศไทยนะคะ
ที่ไหนบ้างคะบอกได้ไหม <laughs> อ่ะ
คือคือไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรของใครนะแต่จะบอกเลยว่าใครที่ไปเดินเที่ยวสยามพารากอนบ่อยๆนะคะก็ไปที่ร้านอ่าร้านเล็บเนี่ยของคุณหนูแหม่มน้องหนูแหม่มสุริวิภานะคะมีร้านทำเล็บซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งสะอาดแล้วก็มาตรฐานมากๆ
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าตะไบตัดเล็บเนี่ยตะไคร้ตัดเล็บเนี่ยเวลาจะใช้เนี่ยเขาต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็เข้าห้องอบ
อ๋อ โอ้โห
เครื่องมือปลอดภัยนะคะ
หลายขั้นตอนเลยบางร้านนี่หนูเห็นใช้แล้วก็ใช้คนอื่นต่อเลยค่ะคุณแม่ไม่มีวิธีการเช็ดอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ จะบอกให้นะว่าร้านเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังร้านที่มาตรฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ร้านเนี่ยมีร้านไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ไปดูมาหมดแล้วเพราะเป็นเพื่อนฝูงกันทั้งนั้น แล้วก็ทุกคนเนี่ยพอทำเล็บพอพอพอออกมาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าจะติดเชื้อโรคหรือว่าติดโรคเอดส์จากใครไม่ต้องกลัว
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม
ร้านอ่าร้านของหนุ่มแหม่มสุริวิภาที่สยามพารากอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร้านของพี่ตุ๋ยนวลปราง
ค่ะ
แอดเนลเนี่ยจะมีที่โรบินสันรัชดา
อือฮึ
แล้วก็มีที่ทาวน์อินทาวน์ด้วย แล้วก็มีร้านอ่าน้องแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์นะคะอยู่ที่อาพาราไดซ์เก่าพาราไดซ์อ่าห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์ค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงทาวน์อินทาวน์จะมีของน้องแอลนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นนางเอกละครเป็นลูกสาวของคุณกรุงศรีวิไลอีกร้านหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เนี่ยสี่ร้านเนี่ยเขาจะมาตรฐานมากๆ
ค่ะ
มาตรฐานขนาดไหนรู้ไหมคะมาตรฐานขนาดว่าโต๊ะโต๊ะที่นั่งโต๊ะอะไรเนี่ยโต๊ะที่นั่งเป็นเบาะนั่งเนี่ยนะคะเขาจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างหมด
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ทุกพอหนูลุกเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูจะสะอาดขนาดไหนก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างบนเบาะที่นั่งหมด
อืมค่ะคุณแม่
แล้วก็อ่างล้างเท้าเนี่ยนะคะ ที่ว่าเป็นแบบมาตรฐานนะคะ พอลูกค้าลุกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อล้างทั้งหมดทำความสะอาดทั้งหมด
อืม อืม
ผ้านะครับ ต่อให้แค่มาวางบนตักเอามือมาวางแค่นี้ พอหนูออกจากร้านเสร็จปุ๊บผ้าเนี่ยจะต้องไปซักฆ่าเชื้อทั้งหมด
อื ม
นี่คือความมาตรฐานของของสี่ร้านนี้
อื้อฮือ คือเป็นการใส่ใจลูกค้ามากเลยอะค่ะคุณแม่
แต่ร้านอื่นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มาตรฐานนะก็คือบางทีบางร้านพี่ไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะความที่ไม่ไม่เคยไปพี่ไม่รู้ก็เลยไม่ได้พูดถึง
ค่ะอืม
แต่ก็มีร้านน้องพลอยเชอร์มานด้วยนะร้านทำเล็บอ่ะอยู่ที่อยู่ที่ซอยทองหล่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ
โอ้ตอนนี้มีแสมีสายเข้ามาแล้วค่ะคุณแม่ฮัลโหลค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คุณวัชราพรค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ เงียบเลย
อ่า
สงสัยสายหลุดหรือยังไง
สายหลุดหรือว่าสายยังไม่ได้ต่อเข้ามา
ฮัลโหล
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรารอกันก่อนละกัน
วิธีการคือคือใครอยากต่อเล็บเนี่ยต้องต่อร้านที่มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครอยากจะเพ้นเล็บก็ต้องเพ้นร้านที่มาตรฐานด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่าเล็บเนี่ยมันบ่งบอกถึงรสนิยมแล้วก็ถึง่วัย
ใช ค่ะ
ถ้าเกิดหนูเนี่ย
ค่ะ
หนูเนี่ยไปทาเล็บสีแบบสีมะเหมี่ยวอย่างเงี้ยื
อ ม
มันก็จะกลายเป็นอีอีนี่มันแก่หรือมันเด็กวะ
จับไปเลย <laughs>
หน้ามันก็ยังเด็กอยู่แต่มันทาสีเล็บแก่จัง
ค่ะ ค่ะคุณแม่
คืออย่าเอาความชอบส่วนตัวในการทาสีเล็บ
อืม คือต้องดูให้เหมาะกับวัยเหมาะกับสถานการณ์เหมาะกับอาชีพที่ตัวเองทำด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ถูกต้อง แต่ดีที่สุดเลยนะคะดีที่สุดก็คือการทำเล็บให้สะอาดนะคะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ อืม เนี่ยเล็บคุณแม่สวยมาก
นะคะ แล้วก็พี่บอก
แบบเป็นอมชมพูเลยอ่ะ
เป็นชมพูนี่กล้าพูดเลยนะ
ใช่ โอ
เล็บนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเล็บมันจะเป็นสีชมพูเลยนะ
้ยค่ะ ใช่แบบสุขภาพดีเล็บเล็บสุขภาพดีมากอืม
เออเล็บสุขภาพดีมันจะเป็นชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่นี่เห็นไหม
อืม
เออแต่ถ้าเกิดว่าเล็บเล็บคนสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันบางเล็บมันจะซีดๆแล้วมันจะโดนอะไรก็จะฉีกจะขาดอยู่อย่างนั้น
อืม ค่ะ อ๋อ มันเล็บเปราะง่ายใช่ไหมคุณแม่โดนอะไรหน่อยก็โอ้โหซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเล็บฉีกแล้วบางคนฉีกเข้าเนื้อเลย
ใช่ อืมนะคะอ่ะช่วงนี้นะคะ
โอ้เจ็บ อะค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ เบรกหน้าเนี่ยจะมารอรับสายแล้วก็อ่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันนะคะ เบรกนี้สักครู่เดียวค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะกลับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Perfect Life เป๊ะ Perfect Life ของเรานั่นเอง ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะเป็นช่วงของตอบ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยโฟนอินกันเข้ามานะคะ เบอร์ที่โชว์อยู่ที่หน้าจอของเราเลยนะคะ โทรกันเข้ามาเพราะวันนี้คุณแม่อ้วนของแอมนะคะ จะแจกนี่ไปเลยค่ะ กาแฟนั่นเองนะคะ
อ้าวนะคะอ่ะแต่ระหว่างรอสายโฟนอินนะคะ
ค่ะ
คุณโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะอยากคุยด้วยนะคะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เยอะมากนะคะวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่ายังไงมั่งหนูตาไม่ค่อยดี
อ่านี่เลยนะคะ ให้ความรู้ดีครับชอบรายการนี้นะคะ จากคุณเกตนครค่ะ อันนี้
ค่ะ
เอ่อมีวิธีรักษาแผล เอ่อแผลเป็นจากท่อไอไอเสีย ท่อไอเสีย <laughs> หมายถึงตรงนั้นหรือเปล่าค่ะ
ท่อท่อไอเสียท่อไอเสียก็คือท่อรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไง
ค่ะ <laughs>
อ่าท่อเอ้ยไม่ใช่ท่อรถยนต์ท่อมอเตอร์ไซค์ท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์
เออค่ะ มีวิธีไหมคะคุณแม่
คือวิธีการรักษาพวกนี้พี่บอกเลยว่า
ค่ะ
มันมันจะค่อนข้างยากสักนิดนึง
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบไฟไหม้มันเนื้อมันสุกลงไปเลยเพราะฉะนั้นนะมันจะลึกมากๆเลยมันจะลึกมากกว่ารอยรอยแผลเป็นจากอะไรต่างๆนานาตอนนี้หลายๆวิธีเนี่ยซึ่งมีคุณหมอที่สนิทสนิทกันมากเลยเขาบอกว่าวิธีการรักษารอยดำจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้ใช้ครีมทาฝ้าครีมทาฝ้าเนี่ยที่มาทาที่หน้าเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทาบริเวณที่โดนท่อไอเสีย
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะครีมกันแดดมันครีมกันแดดหน้าที่หน้าเราเลย
อ๋อ ค่ะ
มันจะช่วยให้หายเร็วขึ้นหมายความว่าธรรมดาท่อไอเสียบางคนเป็นนะห้าปี
ค่ะ อืม
มันอาจจะปีสองปีแต่ถ้าเราใช้แบบนี้มันจะมันจะย่นระยะเวลาขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
ท่อไอเสียนะคะอ่า
ค่ะ อันนี้ค่ะ ไฟเบอร์ราคาเท่าไหร่คะคุณแม่
ไฟเบอร์พันสามร้อยห้าสิบค่ะแต่ว่าที่ที่ที่พูดไปบอกว่า
ค่ะ
ใครอยากได้เนี่ยโทรเข้าไปในรีเทิร์นตอนนี้เหลือกระปุกละพันเดียวนะคะต้องรีบด้วยเขาให้อย่างละชิ้นละอย่างนะสมมุติว่าสินค้ามีสี่สิบอย่างเนี่ยถ้าไฟเบอร์ไปแล้วเขาจะไม่ให้แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ คนนี้ถามว่าหนัก หกสิบ กิโล อยากลดน้ำหนักให้เหลือ ห้าสิบ จะทำอย่างไรค่ะ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็พี่เคยคุยมีมีมีพี่คุยกับพี่ม้าออนภานะคะ
ค่ะ
เป็นพี่สาวนะคะ
ค่ะ
พี่ม้าออนภาเนี่ย วันนั้นนั่งอยู่ในโต๊ะ นั่งอยู่ในโต๊ะกินข้าวกันร้านพี่ตีกระเทียม
ค่ะ
นั่งคุยคุยกันอยู่แล้วก็มีมีกระเทยอ้วนๆเดินเข้ามาคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
พี่ม้าทำไมพี่ม้าหุ่นดีจังเลยพี่อ้วนก็ผอมลงเยอะเลย
อาค่ะ
พี่ม้าหนูจะทำยังไงดีหนูอยากผอม พี่ม้าบอกบอกคำเดียวครับว่า
ค่ะ
อย่าแดกมัน
<laughs> อย่าแดกมันหมายถึงอยากกินพวกมันๆทั้งหลาย <laughs> ค่ะ
อย่ากินของมัน อย่ากินของหวานพี่มาก็จะบอกมาอย่างนี้ เออ
โอ้โฮ
นะคะ เพราะว่าอ่าอยากลดน้ำหนักกับมื้อเย็นหกโมงเย็นแล้วห้ามกินเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ยกเว้นโยเกิร์ตสักสักกระปุกหนึ่งแล้วก็